ช่วงเวลาที่เราติดสนิทกับพระเจ้า ใกล้ชิดพระวิญญาณบริสุทธิ์ สิ่งหนึ่งที่จะเป็นเครื่องบ่งวัด ว่าความรู้สึกใกล้ชิดพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเป็น ของแท้หรือว่าเป็นอารมณ์ความรู้สึกของเราหรือไม่ เป็นของแท้หรือว่าเป็นของปลอม ให้ดูที่ ความไวต่อบาปนะครับ ความบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับเป็นเหมือนความสว่าง ที่ส่องเข้ามาในความมืด จุดดำๆแม้เพียงนิดเดียวนะครับ เท่าปลายเข็ม แต่ถ้าสายตา ของเราดี แสงสว่าง ชัดเจนพอ เราจะเห็นจุดดำนั้น และ ลบจุดดำนั้นให้หาย ไปจากพื้นที่สีขาวได้ มันจะมีสองอย่างนะครับ ก็คือ ความสว่าง กับสายตา ก็คือดวงวิญญาณของเรา ที่หล่อหลอมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับ องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ผมพูดแบบนี้มันอาจจะเป็นทฤษฎีนะครับ แต่ว่าก่อนที่ผมจะเล่าเหตุการณ์จริง ผมจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มันจะมีเรื่องของการวางมือรับไฟนะครับ มันจะมีเรื่องของการร้องไห้ในบทเพลงนมัสการ มันจะมีความร้อนรนในการเทศนานะครับ ซึ่ง เราเองก็ต้องดูด้วยนะครับว่าการที่เราฟังเทศนาแล้วเกิดความร้อนรน หรือว่าการที่เราพบพระเจ้า ผ่านทางความคิด ที่เราติดสนิทกับพระเจ้านั้น มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกของเราที่จินตนาการไปเอง หรือว่าเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆที่พระองค์ประทับอยู่กับเรานะครับ เครื่องบ่งชี้วัด จะมีหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกรัก ความชื่นชมยินดี สันติสุข ความรู้สึกมั่นคง มั่นใจในพระเจ้า ไม่กลัวสิ่งหนึ่งสิ่งใด แต่ว่ามันจะมีอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ นอกเหนือจากสิ่งทั้งปวงที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่ก็คือ การไวต่อบาปนะครับ มีน้องคนหนึ่งนะครับโทรมาหาผมนะครับ ก็คุยกันนานนะครับ แต่ว่ามันจะมีประโยคนึงที่หลุดมาก็คือว่า น้องคนนี้บอกว่า เดี๋ยวผมจะไปหา นายก ทันทีที่เอ่ยชื่อนายกขึ้นมานะครับ ความรู้สึกแป๊บ ปวดร้าวไปที่ใจ พร้อมกับความคิดที่เป็นดังสายฟ้าแลบรู้สึกว่าอยากจะพูดกับน้องว่าอย่าไปยุ่งกับนายกเลย อย่าไปเยี่ยมเยียน อย่าไปหาเขาเลย มันเป็นความรู้สึก ที่รู้สึกว่าไม่อยากจะคบหาคนคนนี้เพราะว่าความจำสุดท้าย ที่ผมมีต่อนายกก็คือว่านายกเนี่ยทำผิดต่อผม เข้าใจคำว่าความจำสุดท้ายไหมครับ หมายถึงความรู้สึกสุดท้ายที่เรารู้สึกว่าคนคนนี้ได้ทำร้ายเรา แล้วเราเองก็ลืมไปแล้วลืมคนคนนี้ลืมความเจ็บปวดเพราะว่าเราเองมีเรื่องอื่นที่มันต้องคิดต้องทำมีงานมีการมีอะไรที่เราต้องคิดต้องทำ แต่เมื่อวันหนึ่งมีคนเอ่ยชื่อคนนี้ขึ้นมาแล้วบอกว่า เขาจะไปเยี่ยมเยียนหรือบอกความสัมพันธ์ที่ดีเรารู้สึกว่าอย่าไปยุ่ง กับคนนี้เลยเขาเป็นคนไม่ดีอย่าไปยุ่งกับเขาเลย ความรู้สึกว่าตนเองขมขื่น มัน จะบอกยังไงนี่คือมันรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง ถ้าผมไม่ได้ติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ มันจะไม่ไวต่อความคิดแบบนี้เลย ผมก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าพระองค์ ขอพระองค์ยกโทษบาปให้กับข้าพระองค์ก่อน ที่มีความรู้สึกขมขื่นแล้วก็จดจำ ความผิดของคนคนนั้น จริงๆแล้วนะครับความผิดบาปของคนบางคน มันสามารถที่จะอยู่ในใจของเรานานเป็น10 ปีหรือ20 ปี แม้ว่าเราจะ ไม่ได้คิดถึงความผิดหรือว่าได้คิดถึงคนคนนี้แล้วก็จริงแต่มันอยู่ในใจเหตุผลที่เราไม่ได้คิดถึงเพราะว่าเรา โยกย้ายความคิดของเราไปคิดเรื่องอื่น แต่จริงๆแล้วมันมีอยู่พอมีการเอ่ยชื่อขึ้นมา หรือมีการกระทำซ้ำ พฤติกรรมบาปในรูปแบบเดิม เราเองจะรู้สึกโกรธมากเป็นพิเศษ มันเหมือนคนที่ เคยถูกทำมาแล้วแล้วก็ถูกทำซ้ำอีก ถ้าเรายังไม่เคยถูกกระทำเราอาจจะโกรธในระดับหนึ่งแต่ถ้าเราเคยถูกกระทำมาแล้ว เราก็จะมีความโกรธ มากกว่าปกติ และถ้าเราถูกทำมาแล้ว3ครั้ง4ครั้ง5ครั้งแล้วก็ถูกทำซ้ำๆเดิมๆอีกนั่นแหละคือความกริ้วโกรธความโมโหร้ายที่โผล่ขึ้นมา ฉะนั้น ย้อนกลับไปประโยคต้นๆที่ผมบอกเมื่อเราติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ แค่บาป ทางความคิดแค่นิดเดียวแค่ความรู้สึกไม่พอใจแค่นิดเดียวเราก็รู้สึกว่าไม่ได้ความคิดเช่นนี้ไม่ถูกต้อง เราจะใช้เวลากับพระวิญญาณ ผมเองก็ใช้เวลากับพระวิญญาณแล้วก็เปลี่ยนมุมมองที่มีต่อคนคนนั้น โดยการมองเขาผ่านทางพระเยซูคริสต์ แล้วก็ขอพระเจ้าประทานหัวใจที่ มีความเมตตารักและก็เกิดการคืนดี ขอพระเจ้าช่วยให้ใจผมคืนดีและใจผมก็สงบลงอย่างง่ายๆก็ ความคิดว่าอย่าไปเจอคนคนนี้เลยอย่าไปคุยกับคนคนนี้เลยมันหายไป กลายเป็นการคืนดีในจิตใจของผมเอง รู้สึกว่าพร้อมที่จะ ไปมีส่วนร่วมกับ คนคนนี้ได้ เหมือนกันนะครับกับลูกแกะบางคนที่ผม โกรธนะครับที่ เขาสนใจแต่ตัวเอง คิดถึงแต่ตัวเองแต่พอผมได้รับความเข้าใจนะครับในบทความ ที่เป็นอุปมา เรื่องคนบาปที่ได้รับพระคุณนะครับ ผมเองนะครับจากเดิมที่ไม่อยากจะคุยกับ ลูกแกะคนคนนี้ที่ดื้อที่เห็นแก่ตัวนะครับกลายเป็นรู้สึกว่า เห็นใจเขาแล้วก็รักแล้วก็พร้อมที่จะเจอพร้อมที่จะ เข้าไปใช้ชีวิตร่วมด้วย ความรู้สึกว่าเราพร้อมที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมกับเขาเหมือนวันแรกๆที่เรายังไม่ได้ทำผิดต่อกัน ตรงนั้นแหละครับคือการคืนดีแท้ในหัวใจของเรา นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ความคิดแค่เพียงนิดเดียวที่ แค่แวบเดียวที่เรารู้สึกขุ่นเคืองใจนะครับ ถ้าเราปราศจากซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างแรกเลยคือเราจะไม่รู้ว่า สิ่งนี้คือ จุด ดำในใจของเรา หรือว่าความบาปที่อยู่ในใจของเราที่เป็นอุปสรรค ขัดขวางการสำแดงออกของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะสำแดงความรักของพระคริสต์ออกจากตัวของเรา ความคิดบาปแค่เพียงเล็กน้อยนะครับถ้าเราไม่ได้ติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็คงจะรู้สึกแค่เพียงว่ามันบาป แต่เมื่อเราติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์มันไม่ใช่แค่รู้สึกว่ามันบาป เฉยๆแต่เรารู้สึกว่ามันบาปหนามากมันรุนแรงมากมันชั่วร้ายมากและเราต้องกลับใจเราต้องจริงจังในการที่จะตัดความคิดนี้ออก ทีนี้ ต่อเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อกี้ ที่ผมรู้สึก ขมขื่นกับคนบางคน แค่แป๊บเดียวนะครับผมเปิดดูคลิป แล้วมี ตัวข้อความบรรยายว่าศาสนาจารย์นู่นนี่นั่นนะครับ กำลังจะยืนเทศนาอยู่ผมรู้สึกแบบโกรธแล้วก็เกลียด โกรธแล้วก็เกลียดเขาเรียกว่าอะไร คำว่าศาสนาจารย์มาก คือผมรู้สึกว่า ในมุมมองของผมนะผมรู้สึกว่าไม่มีใครดี แม้กระทั่งตัวผมเองนะครับ ไม่มีใครดีพอที่จะเรียก ไม่มีใครคู่ควรนะครับ ที่จะยกตนเองว่าเป็นอาจารย์หรือว่าเป็นคนที่มีผู้รู้มีจิตวิญญาณสูงส่งกว่าคนอื่น ผมเกลียดมากนะครับถ้าใครมาเรียกผมศาสนาจารย์เนี่ยคือ จะรู้สึกไม่พอใจนะครับผมไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับ และในขณะเดียวกันนะครับใครที่ใช้คำว่าศาสนาจารย์ผมรู้สึกว่า ทำไม ท่ามกลางมนุษย์ต้องมีการยกย่อง บูชาความรู้ เรียนปริญญาเอกปริญญาโทพระคัมภีร์มาแล้วเป็นศาสนาจารย์เป็นแบบนู่นนี่นั่นเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบตั้งยศตั้งอย่างมาเพื่อให้เคารพบูชากันผมรู้สึกเกลียดอยู่ในใจ แต่ความรู้สึกเกลียดเนี่ย เกิดขึ้นในช่วงที่ผมติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ผมก็เลย ใจสงบลงแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้า ขอพระเจ้ายกโทษบาปที่ เขาเรียกว่าอะไรแปรบขึ้นมา ในความคิดของผมแล้วก็ผมก็อธิษฐานเผื่อ ผู้รับใช้ที่เขา มียศว่าศาสนาจารย์แล้วก็ ผมก็รู้สึก อยากอวยพรเขาแล้วก็ใจก็ค่อยๆสงบลง เหมือนคนที่โกรธแล้วค่อยๆสงบลงสงบลงแล้วก็มอง ผู้รับใช้ทุกคนที่มีคำว่าศาสนาจารย์นำหน้าด้วยความ เป็นมิตรไม่ได้มองเป็นศัตรูไม่ได้มองเป็นความเกลียด ไม่ได้มองเป็นความโกรธไม่ได้มองเป็นการดูหมิ่น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เป็นความบาปที่เกิดขึ้นในใจเป็นการดูหมิ่นความไม่รู้ความอ่อนแอของผู้อื่น ซึ่งถ้าผมไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ ประทับอยู่ด้วยผมไม่ได้ติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ความรู้สึกว่าตนเองบาป ทางความคิดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มันจะไม่มีอยู่เลย สิ่งที่ผมรู้สึกแรกๆเลยภายหลังจากการกลับใจผมรู้สึกว่าเช้านี้ พระเจ้าจงใจ ให้ผมได้คุยกับน้อง ที่เอ่ยชื่อนายก และพระเจ้าก็จงใจทั้งๆที่คำว่าศาสนาจารย์เนี่ยมันมีเกลื่อน YouTube เกลื่อน Facebook อยู่แล้วผมก็ไม่เคยได้ใส่ใจแต่วันนี้ พระเจ้าเปิดได้เห็นว่ามันหลบซ่อนอยู่ในหัวใจของผม การต่อต้านเรื่องการบ้ายศบ้าอย่างมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวผมที่ผมจะไม่ชื่นชอบให้ใครมา บูชาเคารพบูชาหรือเติมยศเติมอย่างให้ผมเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผมแต่ถ้าใครจะมียศ มีตำแหน่งผมเองก็ไม่ควรจะโกรธหรือเกลียดแต่ควรจะมองว่าบุคคลเหล่านั้นคือมิตรสหายและมองด้วยพระคุณของพระเจ้า ยิ่งเราติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์มากเท่าไหร่ บาปแม้เพียงเล็กน้อย มันไม่ใช่บาปแค่เพียงเล็กน้อยนะครับผมรู้สึกว่า พระองค์ให้ข้อความมาเป็นข้อความสั้นๆพระองค์บอกว่า บอกรักทุกวัน บอกรักทุกวัน เขาว่าบอกทุกวันหมายถึงว่าเป็นการทำดีกับภรรยากับลูกค้ากับทุกคนที่คุยให้เขารู้สึกถึงความรักของพระเจ้าไม่ต้องไปทำอะไรยิ่งใหญ่ถวายเงิน10 ล้านไปช่วย คนติดถ้ำอยู่ออกสื่อทีวีมีจอไม่ต้องไปทำอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนั้นแค่เราทำสิ่ง เล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นแบบ หยิบจับข้าวของในห้องเก็บกวาดหรือพูดเพราะๆกับภรรยากับลูกกับแม่กับใครก็ได้ ทำในสิ่งที่มันเล็กน้อย ให้เขารู้สึกว่าเรารักเขาทุกวัน ทำในสิ่งเล็กๆน้อยๆให้เขารู้สึกว่าเรารักเขาทุกวันนั่นแหละคือการบอกรักพระเจ้า ช่วงที่ติดสนิทกับพระเจ้า พระองค์ ให้ผมมีชีวิตที่ โฟกัสในสิ่งเล็กๆน้อยๆและโฟกัสคำว่าโฟกัสในสิ่งเล็กๆน้อยๆนี่คือพยายามจะทำสิ่งเหล่านั้นให้มันดีที่สุด ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเป็นการบอกรักทุกสิ่งรอบตัว นี่คือเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่เกิดจากการได้ใกล้ชิดกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นอกเหนือจากการไวต่อความบาป เราจะไวต่อความบาป เราจะโฟกัสในสิ่งที่เล็กๆน้อยๆทำในสิ่งที่มันเล็กๆน้อยๆอย่างดีที่สุด ด้วยหัวใจที่รักพระเจ้าและรู้สึกว่าอยากจะใช้สิ่งเล็กๆน้อยๆนั้นในการ บอกรักผู้อื่นและบอกรักพระเจ้า นี่คือผลจากการที่ได้ใกล้ชิดกับพระวิญญาณที่ผมมีประสบการณ์นะครับ ไม่ใช่แค่เพียงเรากลับใจ ต่อหน้าพระเจ้า หรือว่ากลับใจ จากความคิดข่มขืน ส่วนตัวเท่านั้นนะครับถ้ามีโอกาสหรือว่าเป็นไปได้นะครับ ให้เราเป็นพยานถึงการคืนดีนั้น อาจจะซื้อขนมไปให้ หรือว่าถ้า คนคนนั้นที่เรารู้สึกขุ่นเคืองใจเขาขายสินค้าอะไรบางอย่างแล้วโพสต์สินค้าขายเราอาจจะช่วยแชร์เขาแล้วบอกว่าติดต่อคนนั้นคนนี้เหมือนแบบทำดีตอบแทน มันจะเป็นการตอกย้ำ พยานยืนยันการให้อภัยและความรักและการคืนดีในหัวใจของเรา และมันเป็นการตอกย้ำไม่ให้ความคิดขมขื่น มันแวบเข้ามาหรือว่าเกิดขึ้นในใจของเราอีก เหมือนต้นไม้นะครับ เวลาที่เราถอนนะครับถ้ามันมีรากอยู่ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาใหม่ สิ่งที่เราต้องทำในการถอนต้นไม้คือแบบเขาเรียกว่าถอนทั้งรากทั้งโคนถอนทิ้งให้หมด การที่เราคืนดีกับคนบางคนก็เหมือนกันให้เราอธิษฐาน จริงจังจริงใจในการที่จะ ขอพระเจ้าอวยพรเขาและหาโอกาสและก็ฉวยโอกาสในการที่จะทำดีกับเขาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนใจของเรานั้นได้ยอมจำนนกับพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างแท้จริงเพราะว่าความคิดผิดบาปที่มันแวบขึ้นมานั้นนะครับ เป็นการเขาเรียกว่าอะไร เป็นการแยกกันระหว่าง ความคิดฝ่ายชั่วกับฝ่ายดีที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้เราเห็นว่ามันไม่ถูกต้องมันอยู่ในใจของเรามันเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง มันเกิดจากการดลใจของพระวิญญาณที่ทำให้เราเห็นความบกพร่องนั้นในดวงความคิดของเรา และการที่เรา ยอมรับว่า พระวิญญาณครับข้าพระองค์เห็นด้วยในสิ่งที่พระองค์เปิดเผยสำหรับสิ่งที่อยู่ในใจของข้าพระองค์มันเป็นความคิดผิดบาปครับ ขอพระเจ้ายกโทษที่ข้าพระองค์มีความบาปนี้อยู่ในใจและข้าพระองค์ขอเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อคนคนนั้นใหม่ ให้คิดและทำให้รู้สึกกับเขาอย่างที่พระเยซูรู้สึก นั่นคือส่วนที่1และส่วนที่2คือให้เราออกไปฉวยโอกาสในการที่จะทำดีกับคนคนนั้นในทุกช่องทางอาจจะไปคอมเมนต์อวยพรอาจจะแบบอะไรก็ได้โทรไปหาหรือส่งของขวัญส่งไปรษณีย์อะไรไปให้เขา ทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆสิ่งที่เราทำเนี่ย เขาเรียกว่ามันเป็นการยอมจำนนแท้ ผมว่ามันดียิ่งกว่าเราไปวางมือล้มและนอนร้องไห้ เขาเรียกว่านั่นคือก็เป็นรูปแบบของการยอมจำนนแต่ในมุมมองผมคิดว่าการยอมจำนนแท้มันไม่ได้เป็นทฤษฎีศาสนาศาสตร์ที่มันอยู่แต่ในห้องประชุมแต่มันคือใจของเรา ที่อยู่ในห้องกับพระเจ้าแล้วคุกเข่าและอธิษฐาน กำจัดความคิดที่ไม่ถูกต้อง และเมื่อเราออกจากนอกห้องนอกบ้านหรือเดินไปตามท้องถนนหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ในโลกเราเองก็ได้แสดงความยินยอมหรือว่ายอมจำนนต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการทำดีกับเขามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ยิ่งเรามีความขมขื่นต่อใครสมมติว่ามีคนบางคนหักหลังเรา ถ้าเป็นมนุษย์คนบาปคือก็อยากให้เขาสับอยากให้เขาเรียกว่าอะไร ล่มจม ทันทีที่เราเห็นว่าคนที่โกงเราชีวิตมันล่มจมโดนตำรวจจับธุรกิจล่มสลายเราก็คงรู้สึกสะใจดีแล้วสมน้ำหน้ามันดีแล้วพระเจ้าลงโทษมัน แต่ พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เรา เห็นความขมขื่นในใจของเราและพระองค์ปรารถนาที่จะให้เราอวยพรเขา เหมือนคำพยานของพี่น้องคริสเตียนคนหนึ่งที่สามีเขาไปมีชู้ เขากลับบ้าน เขาเสียใจก็จริงอยู่แต่เขาก็อธิษฐานเผื่อสามีแล้วก็ ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ แย่ง สามีของเขาไป เขาไม่ได้ สาปแช่งคนคนนั้นที่ทำผิดต่อเขาแต่เขา ตอบสนองด้วยความรักของพระเยซูคริสต์ เขาคิดว่าพระเยซูคิดอย่างไรกับเรื่องนี้และเขาก็ตอบสนองตามที่พระเยซูตอบสนองและเขาก็กลับไปอธิษฐานเผื่อ นี่คือ การเกิดผลแท้และการมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระวิญญาณแท้ ผมค่อนข้าง ให้ความสัมพันธ์กับการยอมจำนนกับพระวิญญาณในรูปแบบนี้มากกว่า รูปแบบที่แบบไปแชร์โพสต์อวยพรคนที่เราไม่พอใจ ไปคอมเมนต์อวยพรอธิษฐานเผื่อซื้อของขวัญไปให้ส่งไปรษณีย์ไปให้ถ้าเราไม่อยู่ด้วยกัน ผม รู้สึกว่าการยอมจำนนพระวิญญาณมันควรจะออกมาในรูปแบบนี้ ดีกว่าไปนอนล้มร้องไห้หรือว่ามีกิริยาอาการบางอย่างในที่ประชุมแต่ว่าในชีวิตจริงๆของเราเราไม่ได้ยินยอมกับพระวิญญาณจริงๆ